กด off run ไม่ได้ หัวฉีดมันยังทำงานดับกุญแจก็ไม่ได้
ถอดได้ไหม
ถอดได้แต่รถอะมันสตาร์ทอยู่ตลอดเหมือนไดทำงาน
La vida, la vida es un carrusel.
ตรงนี้รถลูกค้ามีอาการดับเครื่องไม่ได้นะ ใช่ปะไม่ใช่ บี เอ็ม นี่หว่าอันนี้อะไรวะเนี่ย เออ เอส อาร์ ที มองมองเป็น จี เอส เฉยเลย
ผมก็นึกว่า จี เอส นะ
กด off run ไม่ได้ หัวฉีดมันยังทำงานดับกุญแจก็ไม่ได้
ถอดได้ไหม
นะ เราจะเปิดเบาะยังไงก่อน เปิดเบาะ รถเข้ามาจากมาเล
ใช่ เปิดตรงไหนวะ
ดูอะไรอยู่ใช่ไหม
ตรงนี้ป่ะ
เอออ่าน่าจะใช่นะ ลองไหม
ลองดู
โอเค ฝากกำคัดไว้หน่อยเบสเผื่อ โอเค โอเคเปิดเบาะได้
พี่อีกรอบก็ดับแล้วไหม
ลอง ไม่อยากกลัวมันไอ้นี่ปักลอง ไดมันทำงานอยู่เลยเนี่ย
อืม
ไหม
เป็นที่ใดนะ
ไฟมันจ่ายที่ไปที่ไดตลอด
อ๋อ
ดูว่าใช่หรือเปล่า สภาพมันแย่ๆแล้วล่ะ
Where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean.
ชัวร์ <laughs> ได้กลับบ้านได้กลับบ้าน เออเพิ่งจะมาจากมาเลด้วยใช่ไหม
ใช่ we just from Patani last night.
Yes.
Okay.
<laughs>
This morning
โอ เค
I direct to Patani.
โอเค มาละ หน้าจอ ตอนแรก off run ไม่ได้ แบตก็เหมือนไม่ค่อยดีนะ จริงๆแล้วอ่ะ แต่ว่าไม่มีไอเนี่ยแต่ยังพอสตาร์ทได้ ค่า ซี ซี เอ มันเริ่มเริ่ม drop
รถสามเดือนนะ
ก็อาจจะเป็นเพราะค้างสต็อกไง
สามสอง
โอเค you test test charge charger
เนี่ยวิ่งมาห้าพันหกพันโลเอง
ใช่เพิ่งวิ่งได้หกหกพันแปดรีเลย์อย่างเน่าเลยอ่ะ
น้อยนะ
ดูดิ
เสียงอย่างเท่
นี่รีเลย์เสียงเหมือนดูคติอ่ะ
I thought it first looked like a B M W,
Yes. <laughs> We thought
<laughs> but sound different.
uh, we thought buying a C F Moto eight hundred and then uh this thing.
อืม นึกว่า นึกว่า บี เอ็ม มา
เหมือนมากสีก็ใช่อ่ะ
อุตส่าห์เตรียมปลั๊กเตรียมอะไรให้เลย ดีแล้วไม่งั้นไม่มีปลั๊กอะถ้าหาไม่เจออะ
เตรียมปุ๊บอ้าวไม่ใช่นี่หว่า
โอเค